สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวเบญจมาศ เต็กอวยพร ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดม่วงตารศ สำอางเจริญผล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ขอนำเสนอผลงานการประกวด นวัตกรรมเด่น เน้นพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเภทนวัตกรรม ด้านสื่อการเรียนการสอน ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชื่อนวัตกรรมเกมยิงตัวเลขค่ะ
ความเป็นมา คณิตศาสตร์นอกจากจะมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์แล้ว ยังมุ่งให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกเชิงจำนวน เกี่ยวกับจำนวนและตัวเลขควบคู่กันไป หากครูผู้สอนใช้การสอนแบบบรรยายเพียงอย่างเดียว อาจไม่ประสบผลสำเร็จในการสอน ดิฉันจึงได้นำเกมมาประกอบการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากเกมจะเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจใฝ่เรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไปกับครูผู้สอนด้วย กระบวนการสร้างนวัตกรรม หนึ่ง กำหนดปัญหา สอง วางแผนการแก้ปัญหา สาม ออกแบบนวัตกรรม สี่ สร้างนวัตกรรม ห้า นำนวัตกรรมไปใช้ และ หก ประเมินผล การนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน คุณครูผู้สอนจะใช้ทั้งหมด สาม แผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่งจะเป็นเกมการบวก หลังจากที่คุณครูได้สอนนักเรียนเรื่องการบวกเลขแล้ว คุณครูจะนำเกมการบวกมาใช้ ซึ่งเกมการบวกนั้น ครูผู้สอนจะให้นักเรียนจับคู่กันทีมละสองคนเพื่อมาเล่นเกม โดยเกมการบวกจะเป็นเกมที่มีภาพสองภาพ และให้นักเรียนนับจำนวนสัตว์ทั้งหมด แล้วนำคำตอบที่ได้ไปเติมตัวเลขในช่องว่างในเกมนั้น หลังจากนั้น นักเรียนก็จะต้องกดปุ่มถัดไปเพื่อหาคำตอบในภาพถัดไป หากนักเรียนใส่คำตอบถูกต้อง คะแนนจะขึ้นในช่องสกอร์ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ แต้มต่อหนึ่งเกม แผนการจัดการเรียนรู้ที่สอง เกมการลบ คุณครูผู้สอนจะให้นักเรียนเล่นเกมการลบ โดยกติกาในเกมนั้น เหมือนเกมการบวก แต่แตกต่างกันที่การหาคำตอบ ซึ่งเกมการลบนั้นจะเป็นภาพของจำนวนสิ่งของทั้งหมด แต่มีสัญลักษณ์ที่แยกออกไปนั้น คือการนำออก ซึ่งนักเรียนจะต้องนับจำนวนที่เหลือว่าเหลือเท่าไหร่และนำจำนวนนั้นไปใส่ในช่องว่างที่อยู่ในเกม และเมื่อใส่คำตอบแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มถัดไป เกณฑ์การให้คะแนน หากนักเรียนตอบถูก หนึ่ง ข้อ คะแนนในช่องสกอร์จะขึ้น หนึ่ง คะแนน ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ คะแนนต่อ หนึ่ง เกมหลังจากที่นักเรียนได้ฝึกการเล่นเกมในแผนการจัดการเรียนรู้ที่หนึ่ง และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอง ซึ่งเป็นเกมการบวกและการลบแล้ว จะทำให้นักเรียนสามารถเล่นเกมและคิดเลขได้เร็วขึ้น ซึ่งเกมที่สามในแผนการจัดการเรียนรู้ที่สาม จะเป็นการนำนวัตกรรมเกมยิงตัวเลขมาใช้ โดยแบ่งออกเป็นสองเกม เกมยิงตัวเลขการบวก และเกมยิงตัวเลขการลบในเกมนี้จะแตกต่างจากเกมที่หนึ่งและเกมที่สอง โดยเกมนี้จะไม่มีภาพให้นักเรียนนับจำนวน แต่จะเป็นการคิดเลข โดยจะมีเลขจำนวนสองจำนวนอยู่ในบอลลูนที่ลอยลงมา ซึ่งนักเรียนจะต้องนำคำตอบไปใส่ในช่องว่างในลูกระเบิดนั้น ซึ่งหากนักเรียนตอบถูกและกดถัดไป คะแนนของนักเรียนจะขึ้นหนึ่งคะแนนแต่ถ้าหากนักเรียนตอบผิดก็จะจบเกมทันที หรือถ้าหากนักเรียนใส่คำตอบไม่ทัน และบอลลูนตกลงมาถึงพื้นก่อน เกมจะจบทันที แล้วจะขึ้นผลคะแนนที่นักเรียนได้ทั้งหมด ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ จากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนพบว่า หลังการเล่นเกม นักเรียนมีคะแนนสูงขึ้นจากก่อนเรียน และนักเรียนมีทักษะการคิดคำนวณที่ดีขึ้น ซึ่งส่งผลทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และทำให้นักเรียนมีความสุขและสนุกสนานในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์